สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นแบบฝึกหัดระดับชั้นป.2 นะคะในเรื่องของเวลาค่ะหน้า 39 ถึง 43 เป็นการเริ่มต้นเรื่องของเวลาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ หน้าแรกนะคะในหน้า 39 ค่ะเขามีปฏิทินให้เรานะคะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมเลยค่ะซึ่งปฏิทินนี้นะคะเป็นปฏิทินพ.ศ. 2562 ค่ะ เรามาดูคำถามกันเลยนะคะข้อที่ 1 ถามว่าปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของปีพ.ศ. อะไร เด็กๆก็มาดูเลยพ.ศ. อะไรคะพ.ศ. 2562 นะคะ วันที่ 12 ตุลาคมตรงกับวันอะไร ก็มาดูเดือนตุลานะตุลาคมวันที่ 12 ตรงกับวันอะไรลูกตัวหนังสือมันเล็กนะเด็กๆดูในหนังสือของเด็กๆได้เลยนะคะ 12 ตรงกับวันเสาร์ค่ะเด็กๆก็ใส่คำว่าวันเสาร์ลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 ถามว่าเดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันเดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันคะนี่รวมกันมีทั้งหมด 28 วันค่ะ ก็ใส่ 28 วันไปเลยนะคะต่อไปข้อ 4 ค่ะเดือนพฤษภาคมมีวันจันทร์กี่วัน ก็มาดูเดือนพฤษภาคมพฤษภาคมอยู่ตรงนี้นะคะนับเฉพาะวันจันทร์นะลูกนี่ช่องวันจันทร์อยู่ช่องที่ 2 นี้นะคะนับเลยมี 1 2 3 4 ตอบว่ามีวันจันทร์ทั้งหมด 4 วันค่ะ ข้อ 5 นะคะวันสิ้นปีในปฏิทินนี้ตรงกับวันอะไร วันสิ้นปีคือวันที่ 31 ธันวาคมตรงกับวันอะไรเอ่ย วันอังคารนะคะก็เติมคำว่าวันอังคารลงไปเลยค่ะ ง่ายๆเนาะเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันเลย สำหรับหน้านี้นะคะถ้าเด็กๆคนไหนมีปฏิทินเนี่ยสามารถเอามาดูประกอบการตอบด้วยได้นะคะเด็กๆก็จะได้คิดตามไปด้วยดูปฏิทินตามไปด้วยนะคะ เดือนแรกของปีคือเดือนอะไรคะลูก เดือนที่ 1 ก็คือเดือนมกราคมนั่นเอง เดือนที่ 11 ล่ะคือเดือนอะไรและมีกี่วันใครมีปฏิทินลองดูซิเดือนที่ 11 คือเดือนอะไรคะลูก เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมแล้วพฤศจิกายนมีกี่วันคะ ลงท้ายด้วยยนก็มี 30 วัน เดือนมันจะมีลงท้ายด้วยคมกับลงท้ายด้วยยน แล้วก็มีกุมภาพันธ์มาอีกเดือนหนึ่งนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยน จะมีอยู่เนี่ยนายนแบบนี้นะคะ จะมีอยู่ 30 วันค่ะ เดือนหนึ่งมี 30 วัน แต่ถ้าหากมันลงท้ายด้วยคม เหมือนมกราคมเนี่ย จะมี 31 วันนะคะ ดังนั้นข้อ 2 ก็ต้องตอบว่ามี 30 วันค่ะ ต่อไปข้อ 3 เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไรคะ ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเอง เดือนพฤศจิกายนเขียนเป็นอักษรย่อได้อย่างไร พฤศจิกายนก็เขียนว่าพอจุดยอจุดนะคะ ทอจุดคอจุดเนี้ยเป็นอักษรย่อของเดือนอะไรลูก ก็คือเดือนธันวาคมค่ะ ต่อไปเลยเนาะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่และมีกี่วันดูในปฏิทินของเด็กๆนะ ถ้ามีนะคะ เมษายนคือเดือนที่ 4 ค่ะ ลงท้ายด้วยยนลูกมีกี่วันคะ ก็คือมี 30 วัน เดือนที่ 4 มี 30 วันนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ เดือนพฤษภาคมอยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไร พฤษภาคมใช่ไหม เด็กๆท่องเดือนได้ไหมเอ่ย มกรากุมภามีนา ใครที่ร้องเพลงได้ ร้องก็ได้นะคะ เขาจะมีเพลงที่บอกชื่อเดือนด้วยใช่ไหมมีมกรากุมภามีนา เมษา พฤษภา แล้วก็มิถุนา พฤษภามันอยู่ระหว่างเมษากับมิถุนานั่นเองค่ะ ก็ตอบเดือนเมษากับเดือนมิถุนายน ต่อไปข้อที่ 8 เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมกับเดือนพฤษภาคมคือเดือนอะไร ใครมีปฏิทินก็ดูปฏิทิน ใครที่ไม่มีก็ลองไล่เดือนไปนะคะ มกรากุมภามีนา แล้วก็เป็นเมษา แล้วก็พฤษภา แสดงว่าเดือนที่อยู่ระหว่างมีนากับพฤษภาก็คือเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ ต่อไปเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์นะมีกี่วัน แต่กี้ครูผึ้งบอกไปแล้วว่ามี 30 วันค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันลูก 31 วันนะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งหน้าต่อไป อันนี้เขาให้เราใส่อักษรย่อของเดือนต่างๆ แล้วก็บอกว่ามีจำนวนวันเท่าไหร่ เป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะเริ่มเลยที่มีนาคมค่ะ อักษรย่อคือมีจุดคอจุด 31 วัน เป็นลำดับที่ 3 นะคะ ต่อไปเดือนตจุดคจุดนี่หนูว่าอะไรคะลูก ตุลาคมใช่ไหมคะ เดือนตุลาคม ลงท้ายด้วยคมก็มี 31 วัน ลำดับที่ก็เป็นเดือนที่ 10 ค่ะ นี้อาจจะดูปฏิทินประกอบได้นะคะ ต่อไป ชื่อเดือนมกราคม ตัวย่อคือ มจุดคจุดค่ะ จำนวนวันลงท้ายด้วยคมก็คือ 31 วัน เป็นเดือนแรกของปีเลยนะคะ ต่อไป ธันวาคมค่ะ ทจุดคจุดคือธันวาคม ใส่ไปเลย 31 วันมี เป็นลำดับที่เท่าไหร่ลูก ธันวาคือเดือนสุดท้าย 1 ปีมี 12 เดือน เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายก็คือเดือนที่ 12 นะคะ เมษายนค่ะ ตัวย่อคือเมจุดยอจุดนะคะ ลงท้ายด้วยยนมี 30 วัน เป็นเดือนลำดับที่ 4 ต่อไปพอจุดคอจุดก็คือ พฤษภาคมค่ะ 31 วัน เป็นเดือนที่ 5 ต่อไปกุมภาพันธ์ตัวย่อค่ะ ก็คือกจุดพอจุด เห็นไหมลูก มันลงท้ายด้วยพันอยู่เดือนเดียว นอกนั้นเขาลงท้ายด้วยยนกับคมหมดเลย แล้วจำนวนวันก็ยังแปลกกว่าเพื่อนด้วย ก็คือจะมี 28 วันหรือ 29 วัน บางปีก็มี 28 วัน บางปีก็มี 29 วันนะคะ มันจะมี 29 วันเนี่ยทุกๆ 4 ปี เนาะ เพราะฉะนั้นในบางปีหนูก็จะเห็นว่าเดือนกุมภาพันธ์มี 28 วัน บางปีก็มี 29 วันนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น 28 นะคะ เป็นเดือนลำดับที่ 2 ค่ะ ต่อไปกจุดยอจุดก็คือเดือนกันยายน ลงท้ายด้วยยน 30 วันนะคะ เป็นลำดับที่ 9 ของปีค่ะ กรกฎาคมค่ะ ตัวย่อคือกจุดคจุดนะคะ มี 31 วัน เพราะลงท้ายด้วยคม ลำดับที่ก็คือลำดับที่ 7 ค่ะ ต่อไปมิจุดยอจุดคือเดือนอะไรลูก มิถุนายนนั่นเอง จำนวนวันก็ 30 วันค่ะ ลำดับที่ 6 นะคะ ต่อไปสิงหาคมก็คือสจุดคจุดค่ะ มีอยู่ 31 วัน เป็นลำดับที่ 8 ต่อไปพอจุดยอจุดก็คือพฤศจิกายนนะคะ มีอยู่ 30 วัน แล้วก็เป็นเดือนที่ 11 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้ต่อไป หน้า 42 เขาก็ให้เราดูปฏิทินเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นปฏิทินเดือนธันวาคมปี 2562 นะคะ เวลาที่เด็กๆดูปฏิทินจะสังเกตเห็นว่าเขาจะเอาวันอาทิตย์เริ่มก่อนนะคะลูก อาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แบบนี้เนาะ วันหยุดเขาก็จะใส่ตัวเลขเป็นสีแดงแบบนี้นะ วันอาทิตย์กับวันเสาร์ใส่ตัวเลขเป็นสีแดง ส่วนที่มันอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นสีแดงเนี่ยก็คือวันสำคัญต่างๆนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ในเดือนธันวาคมนะคะ ก็วันที่ครูผึ้งสอนนี่ก็วันที่ 13 ธันวาคมแล้วนะคะ เนี่ยถ้าหากว่าเป็นปี 62 ก็ตรงกับวันศุกร์เนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะคะ เด็กๆก็มาสังเกตดูวันสำคัญต่างๆในเดือนธันวาคม นี่ไง 5 ธันวาคมคือวันอะไรคะลูก วันพ่อแห่งชาตินั่นเอง หรือว่าวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ ของรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันที่ 10 ธันวาคมก็คือวันรัฐธรรมนูญ 31 ธันวาคมคือวันอะไรเอ่ย วันที่เราจะไปฉลองสิ้นปีนะคะ วันสิ้นปีนั่นเองค่ะ ก็จะเคาน์ดาวน์กันวันนี้เพื่อที่จะเริ่มต้นปีใหม่เนาะ โอเค เราดูปฏิทินนี้แล้วเรามาตอบคำถามกันค่ะ ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของเดือนอะไร ตอบเดือนธันวาคมนะคะ นี่ไงเขาบอกแล้วว่าเดือนธันวาคม เดือนนี้มีกี่วัน เดือนนี้ก็มี 31 วันค่ะ วันที่ 10 ตรงกับวันสำคัญอะไร ครูผึ้งเพิ่งจะบอกไปเมื่อกี้ก็คือ วันรัฐธรรมนูญนั่นเอง เดือนนี้มีวันพุธทั้งหมดกี่วัน ตรงกับวันที่เท่าไหร่บ้าง ก็มาดูช่องวันพุธค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 4 วันนะคะ คือวันที่ 4 11 18 แล้วก็ 25 ค่ะ นี่ 4 วันตรงกับวันที่ 4 11 18 และ 25 นะคะ เวลาลูกเขียนเลขเขียนห่างๆกันหน่อยนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ต่อไปวันเสาร์แรกของเดือนตรงกับวันที่เท่าไหร่ เสาร์แรกของเดือนก็คือวันที่ 7 ใช่ไหมคะ วันที่ 7 ค่ะ ต่อไปวันที่ 2 มกราคม 2563 เนี่ยตรงกับวันอะไร อ๋อ เอาละสิ อันนี้มันเดือนธันวาคม แต่เขาถามเดือนมกราคม ลูกพอจะเดาได้ไหม ถ้า 31 ธันวาอยู่ตรงนี้ 1 มกราก็คือวันถัดไปใช่ไหมคะ 1 มกรา63 ก็คือปีถัดไปนี่แหละ อันนี้ปี 62 ใช่ไหม ปีถัดไปคือปี 63 วันที่ 1 คือวันพุธ วันที่ 2 ก็ต้องเป็นวันพฤหัสค่ะ ก็ตอบวันพฤหัสบดีนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไป อันนี้เขาให้เราสร้างปฏิทิน 1 เดือนต่อจากเดือนที่กำหนดให้นะคะ อันนี้เดือนพฤษภาคมละ ต่อไปต้องเป็นเดือนไหนลูก พฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ 2562 ยังเป็นปีเดียวกันอยู่ ทีนี้เดือนมิถุนาเริ่มวันที่ 1 วันไหนเอ่ย 31 ตรงกับวันศุกร์ ดังนั้นวันที่ 1 ก็ต้องตรงกับวันเสาร์ค่ะ จากนั้นก็เป็นวันที่ 2 3 4 5 6 7 8 เรียงมาเลย แบบนี้นะคะ บรรทัดต่อไปก็ต้องเป็นอะไรลูก เริ่มจาก 9 ไปจนถึง 15 ต่อไปก็ต้อง 16 ไปจนถึง 22 แล้วก็ 23 จนถึง 29 ต่อไปก็จะเป็น 30 ค่ะ มี 31 ไหมเดือนนี้ ไม่มีนะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยยนต์มีแค่ 30 วัน เราก็หยุดแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเขียนต่อแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินเดือนมิถุนายน ต่อจากพฤษภาคมตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของเวลาในเบื้องต้น เกี่ยวกับการดูปฏิทินค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เด็กๆมีปฏิทินที่อยู่ใกล้ๆ ก็ลองเอามาดูตามไปด้วยนะคะ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันดูจากของจริงเลยเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูผึ้งก็ต้องลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ